สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวล็อกฝาท้ายรถนะครับ อันนี้ก็สึกไปเยอะ อันนี้ผมถอดออกมาก่อนแล้วนะครับ พอดีสั่งซื้อในเน็ตมา ก็ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาท 150 บาท อันนี้เป็นของที่มากับรถ อันนี้ถอดออกจากตรงนี้นะครับ นี่มันมีตัวล็อกด้านในตัวนี้ เราต้องหมุนทวนเข็มออก ก็หมุนออกเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ของใหม่ที่ซื้อมาแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแทนแหวนเดิมกับตัวล็อกเกลียว ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตอนแรกก็ใช้มือหมุนก่อนนะครับ หมุนไปให้มันตึงมือก่อน แล้วค่อยเอาตัวประแจ L หมุนล็อกอีกทีหนึ่ง ไม่ยากครับ ทำง่ายนิดเดียว ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ สาเหตุที่มันสึกสันนิษฐานว่าปิดฝาท้ายไม่สนิทนะครับ สนิท เพราะของฝาท้ายนาวาร่ามันต้องปิดแรงๆ พอดีมีคนยืมรถไปแล้วปิดไม่สนิท มันเลยเกิดการคลอน แล้วมันก็กินตัวต้นนี้ครับ ให้มันสึก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ ครับ นิดเดียว